สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะเรามาทำหัวข้อแรนดอมแบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ หัวข้อนำเสนอนะคะ เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณคืออะไรนะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องดูไพ่เล่าเรื่องด้วยนะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เขาจะมีถึง เก้า รสชาติด้วยกันนะคะ มีรสคัสตาร์ด รส marble choc รสกล้วยหอม รสใบเตย รสเมลอน รสนมฮอกไกโด รสคาปูชิโน่ รสมะพร้าว และรสสตรอเบอรี่ หาซื้อได้ง่าย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไป ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ยังไงกวางขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องดูไพ่เล่าเรื่องมาเสมอ แล้วขอฝากขนมยูโรเค้กนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้ และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะสำหรับธาตุดิน มังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แรนดอมนะคะ เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ อยากจะยึดแบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็ยึดได้ ใครอยากยึดแบบโหราศาสตร์ไทยก็ยึดได้เช่นกัน วันที่เกิดนะคะ เดี๋ยวกวางจะใส่ไว้ให้ทั้งสองแบบภายใต้คลิปนี้นะคะ อย่างที่กวางเคยบอกเนาะ เวลาดูดวง เอ่อ ดูดวงนะคะ ให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูราศีประกอบนะคะ มาดูกันนะคะ เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณธาตุดินคืออะไร เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับธาตุดินคืออะไรคะ เปิดไพ่กันสิ ทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนกับเราธาตุดิน เพราะอะไรเขาถึงยังไม่ชัดเจนกับเรา มีไพ่สิบไม้เท้า ราชินีดาบ ทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนกับเรา เจ็ดไม้ เพราะเขายังไม่พร้อมจะชัดเจนกับเราไง สามไม้เท้าเขาเป็นคนคิดเยอะมากๆ ราชินีเหรียญ เขาเป็นคนรักตัวเองนะ คนคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองเลยล่ะ เจ็ดดาบ แล้วก็มีไพ่เด็กถ้วย เขายังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาไปได้มันใช้เวลามากๆเลยอะธาตุดิน มันเหมือนเขามีกำแพงอะ สิบดาบเนี่ย ราชินีดาบ เจ็ดไม้เท้า ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบเรานะ เขาชอบเรานะ แต่เขาคิดเยอะเหมือนกัน เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเขาเพียงแค่คนเดียวไหมอะ คือคุณต้องทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอะ และทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใน safe zone ที่ดีในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะยังไม่ได้มั่นใจในตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่า ในทุกๆวันนี้คุณจะมีเขาเพียงแค่คนเดียว เขาจะมองว่าคุณน่ะมีความลับอะไรกับเขาอยู่ ยังมีอะไรที่มันยังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งเขาต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าคุณพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เขาจริงๆอะ อืม เขาตัดสินใจยาก เพราะว่าเหมือนเขาอยากค่อยๆดูคุณไปก่อนอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนไม่ได้ทุ่มเทความรู้สึกกับคุณมากนะตอนเนี้ย เหมือนเขาเองก็เผื่อใจเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อรักตัวเองด้วยอะ คือตอนนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งก็ตามนะคะ ที่เขารับรู้ว่าคุณมีคนอื่นๆอีกอะ เขาก็อยู่ในระยะเวลาที่เขาสามารถจะถอนตัวออกจากคุณได้นะ คนคนนี้ เนี่ยมันเหมือนเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแบบที่เขายังสงสัยอยู่อะ ที่เขายังไม่มั่นใจในตัวคุณอะ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเขากลัวคนเก่าของคุณกลับมาไหม หรือเขากลัวว่าคุณจะไม่ได้เลือกเขาจริงๆจังๆไหม เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังดูเหมือนมาเล่นๆน่ะ เขาไม่ได้มองว่าคุณจะจริงจังอะไรกับเขาในตอนนี้นะคะ ซึ่งเขาก็เหมือนระวังตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดดาบ อืม ราชินีเหรียญเนี่ยมันเหมือนเวลาที่เขาจะ เอ่อ ให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนไม่รีบร้อนนะ เขาจะไม่ได้มีอาการคลั่งรักอะไรเยอะนะคะ เขาค่อนข้างมีการวางตัวและอาจจะรักษาระยะห่างกับคนธาตุดินด้วยนะ มาดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุดิน คนคนนี้รู้สึกยังไงกับธาตุดิน ราชาไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ เขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำของคุณนะ เขาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของธาตุดินเลยล่ะ อัศวินไม้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็มีความชอบคุณอยู่ลึกๆ มีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะคะ Justice อืม คุณมีความพิเศษอะที่เขารู้สึกว่าคุณสามารถเป็นผู้นำในชีวิตเขาได้ คุณมีพลังของการปกป้อง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็มีไพ่อะไรเอ่ย แล้วก็มีไพ่เด็กดาบ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ เขาก็อาจจะมีความกลัวของเขาประมาณว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ในภาพหนึ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมา อาจจะไม่ได้เป็นแบบภายนอกที่เขาเห็น ฉะนั้นเขาอาจจะถูกใจถูกชะตากับคุณจากภายนอกอะ และทีเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะศึกษาดูภายในของคุณจริงๆในลักษณะนิสัยและใจคอนะคะ เขาอาจจะอยากรู้ข้อดีและข้อเสียนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนยังไงกันแน่ เนี่ย Justice เนี่ย เขามองว่าเขาต้องรู้จักคุณให้ถ่องแท้อะ เออ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียก็ตามนะคะ เหมือนถ้าเขาไม่ได้รู้จักคุณดีพอนะ การตัดสินใจที่เขาจะชัดเจนกับคุณน่ะ มันจะยากขึ้นน่ะค่ะ อืม ฉะนั้นน่ะเขาไม่ได้ตัดสินใจอะไรง่ายๆนะ ธาตุดินคนคนนี้ เหมือนกว่าเขาจะคบกับเราในระยะยาวได้อะ คือความสัมพันธ์มันจะต้องแบบมาเป็นทีละสเต็ปเลยอะ ประมาณนั้นเลย เก้าถ้วย แต่คุณน่ะเข้ามาในชีวิตทำให้เขารู้สึกยิ้มได้นะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังกับชีวิต แล้วพอมีคุณเข้ามาในชีวิตอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า มันก็เป็นสีสันในชีวิตเหมือนกัน เขามองว่าคุณเป็นสีสันในชีวิตของเขา เนี่ยก็เหมือนการมาของคุณน่ะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคน friendly ดูขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็แบบไม่ได้อยากเข้าข้างตัวเองหรือหลงตัวเองว่าการเข้ามาของคุณน่ะมันจะเป็นความจริงจังอะไร เพราะว่าการ การเข้ามาของธาตุดินทีแรกอะ มันดูเป็นความชิน เป็นความชิล ไม่ใช่ความชินพูดผิด มันดูเป็นความชิลยังไงก็ไม่รู้อะ เขาก็เลยไม่ได้มองว่าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาโดนชอบ เขาจะมองว่าการมาของคุณมันเป็นความสัมพันธ์แบบ friendly เฉยๆ เท่านั้นเองค่ะ เป็นสีสันในชีวิตเขา และเขาก็สนใจธาตุดินนะ หุย มีไพ่ Devil เข้ามาด้วยอะ แต่เขา เขากลัวว่าการเข้ามาของคุณอะ ถ้า ถ้าเขาจริงจังอะไรไปมากน่ะ เขากลัวจะโดนหลอกอะ อาจจะกลัวโดนหลอกในเรื่องของ สิบแปดบวกด้วยหรือเปล่า เออ แสดงว่าพฤติกรรมบางอย่างของธาตุดินเอาจริงๆ มันอาจจะทำให้เขาไม่ได้มั่นใจคุณขนาดนั้นอะ อืม แต่เขาอาจจะแค่ไม่พูดเฉยๆ เท่านั้นเอง เนี่ยเหมือนเขากลัวโดนหลอกอะ โดนหลอกแบบ เรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าลึกๆอะเขาก็ชอบคุณมากนะคะ แต่ว่าถ้าเขาจะเปิดใจขยับความสัมพันธ์เข้าไปใกล้ชิดหรืออะไรอย่างเงี้ย กว่าเขาจะอยู่ในจุดที่สนิทสนมกับคุณอะ คือคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยจริงๆนะ มาดูซิว่าเขาจะ take action ยังไงกับธาตุดิน เขาจะ take action ยังไงกับธาตุดินค่ะ หกถ้วยนะคะ เขาจะ take action ยังไงกับธาตุดิน เก้าเหรียญ หกถ้วย เก้าเหรียญ Hierophant เขาก็มีมิตรภาพดีๆให้คุณเนาะ ความสัมพันธ์อันเป็นมิตรที่ดี อืม คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมาในระยะเวลาหนึ่ง น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้นเคย ความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็อาจจะเป็นในรูปแบบของพี่น้องเพื่อนร่วมงาน อะไรอย่างเงี้ย มา มาอย่างยาวนาน หรืออาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน คนคุ้นเคยที่ ที่รู้จักกันใน ใน ในระดับหนึ่งอะ เหมือนเคยทำอะไรร่วมกัน เคยทำงานร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยกันมานานมากพอแล้วอะ แต่ก็เหมือนกับ เออ ยังไม่ได้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลมากกว่านี้อะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีการวนกลับมา เพื่อที่จะสานต่อเรื่องราวนั้น แล้วมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม จนถึงจุดหนึ่งอะ จุดที่มันจะมีการต่อยอดเรื่องราวไป ไปได้มากกว่านี้ คนคนนี้เป็นใครได้บ้างอะ อาจจะเป็นคนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยนะคะ ที่เคยเห็นกันมาก่อน แบบเนี้ย การ action ของเขาอะ ก็เหมือนการกลับมาสานต่อเรื่องราวที่มันค้างคาไหม หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนเคยชอบกันมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะ เออ แต่คือตอนนั้นน่ะ คุณกับเขาอาจจะรักษามาตรฐานนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ดีไว้ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสเลยที่จะคบกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย อืม แล้วมันเหมือนกับว่าวันเนี้ยเขาก็อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาวอะ เขาก็ยังพยายามที่จะรักษาช่องว่างความสัมพันธ์ด้วยไหมอะ เพื่อ เพื่อที่มันจะมีการวนกลับมาพูดคุยกันใหม่ได้ หรือสามารถคอนเน็กเรื่องราวความสัมพันธ์กันไปอีกได้เรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยกวางมองว่ามันไม่ได้เป็นการรีบนะ ไม่ได้รีบที่จะพัฒนาอะไรเลยนะธาตุดิน มันค่อยๆ ค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นช้าๆ แต่มั่นคงมากกว่า หกไม้ค่ะ นี่ไง สามเหรียญ เนี่ย มัน มันมาจากการที่เรารู้จักกันมาก่อน จริงๆ คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะธาตุดิน แล้วก็มีไพ่ Empress นะคะ แฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคุ้นเคยอะ เอาเป็นว่าคนที่ ที่รู้จักกันมาก่อน หรือเคยเห็นกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย มีไพ่ Empress เขาจะ action ยังไงกับคุณน่ะ ธาตุดินแล้วก็มีไพ่สิบถ้วย โอ๊ย จะบอกว่าเขาเองก็ชอบคุณเหมือนกัน เขาอยากพัฒนากับคุณไปในจุดที่มันสามารถเป็นได้มากกว่าเพื่อนน่ะ เป็นได้มากกว่าพี่น้อง เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน อืม คือเขามีความ want แบบนั้นอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกบางอย่างอะ เขาไม่ได้แสดงออกมาตรงๆนะคะ ธาตุดิน อืม เขาไม่ได้พยายามที่แบบอยากจะคบคุณอะไรขนาดนั้นเบอร์นั้น แต่เขาจะค่อยๆมากกว่า ค่อยๆให้มันถึงจุดที่คุณ ที่ ที่เขาแน่ใจว่าคุณกับเขาอะสามารถเป็นแฟนกันได้จริงๆ อย่างที่บอกไปเขาต้องมั่นใจจริงๆ เขาต้อง ต้องรู้ก่อนจริงๆว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความ friendly นะคะ คุณเองก็มีใจให้เขาเหมือนกัน อ่ะทีนี้เรามาดูความรู้สึกธาตุดินกัน ธาตุดิน ธาตุดิน คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุดิน ตัวธาตุดินเองอะ คุณอะรู้สึกยังไงกับเขา ธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขาคะ โอ้ สิบดาบ สิบดาบแฮะ ธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขาหรอ อัศวินถ้วย สิบดาบ อัศวินถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า ธาตุดินก็ค่อนข้างที่จะมีความสับสนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเรายังไม่ เฮ้ย แต่มีไพ่สองถ้วยเข้ามา แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามานะคะ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้มันจะใช่ความรักหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เจ็บกับเรื่องความรักมาเยอะนะธาตุดิน แล้วอยู่ๆวันหนึ่งอะเหมือนคนคนนี้เข้ามาทำให้เรารู้สึกอีกครั้งหนึ่งอะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณ คุณไม่มั่นใจด้วยนะว่าอาการแปลกๆนี้หรือความรู้สึกพิเศษเนี้ย มันคือความรักจริงๆหรือว่าตัวคุณเองนั้นแค่เหงาอะ คุณเองก็ไม่ได้ด่วนตัดสินใจเหมือนกันนะธาตุดินว่าความรู้สึกทั้งหมดที่คุณมีต่อเขามันจะเป็นความรักจริงๆโดยตรงหรือไม่อะค่ะ อืม มันเนี่ยเห็นไหม ห้าไม้มันมีความสับสนเนี่ย สิบดาบนะคะ มันเหมือนคนที่แบบความรู้สึกตายด้านมานานแล้วอะ ในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่มีความชินชาไปแล้วนะคะ คือคุณก็มีคนเข้ามาในชีวิตมากมายนะ แต่คุณก็อาจจะแบบไม่ได้มีความรู้สึกอะไรรุนแรงเท่าเขาคนนี้เหมือนกัน อัศวินถ้วยเนี่ย ห้าไม้เนี่ยเห็นเปล่า มันมีความรู้สึกรุนแรงเข้ามา เหมือนคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณน่ะใจสั่นหรือเปราะบางเหมือนกันนะ ไพ่สองถ้วยมาบอกถึงความรัก เจ็ด เจ็ดถ้วยนะคะ มาบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันเยอะ หรือความรู้สึกที่มันหลากหลายอะค่ะ แล้วคุณพยายามคิด พิ คิดพิจารณาเลยว่า อารมณ์แบบเนี้ยมันเป็นความรักใช่ไหม หรือว่าเพราะว่าคุณแค่เหงามานานเฉยๆ พอมีใครสักคนเข้ามาอยู่ในชีวิตเราอาจจะตีโจทย์ว่ามันเป็นความรัก แล้วคุณเองก็ไม่ได้อยากตีพลาดด้วย แล้วก็ไม่ได้อยากดึงใครเข้ามาให้รู้สึกเจ็บปวดกับเราด้วย อืม เจ็ดถ้วย มันจะเป็นความรักไหม แต่ถ้าธาตุดินคุณได้รักใครแล้วมันก็เป็นความมั่นคงเลยนะ เออ ราชาเหรียญเข้ามา อะดูซิ Emperor แต่ทำไมอะธาตุดินคุณอยากหยุดอยู่ที่คนเนี้ย เหมือน เหมือนคุณอยาก เอ่อ อยากหยุดอยู่ที่เขาจริงๆนะ The Moon เราแค่มีความกังวลน่ะ แล้วก็มีไพ่เก้าไม้เท้า เราอะแค่มีความกังวลในความรู้สึกของตัวเอง มัน มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับความเหงาด้วย คุณแค่กลัวใจตัวเองว่ามันจะเป็นแค่ความเหงาหรือเปล่า อืม แล้วถ้าคุณเสียเขาไป หรือถ้าวันใดวันหนึ่งเขาจะ move on ไปจากคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณยังยอมปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้อะ มันก็อาจจะทำให้คุณงงๆว่านี่คืออาการของคนตกหลุมรักแล้วใช่ไหม แบบเนี้ย มาดูซิว่าตัวธาตุดินเองอะ คุณจะมี action อะไรกับเขาไหมคะ ตัวคุณเองอะ คุณคิดว่าคุณจะมี action อะไรกับเขาไหม คุณจะมี action อะไรกับเขาไหมคะธาตุดิน คุณจะมี action อะไรกับเขาไหมเอ่ย ราชาดาบ Magician นะคะ คุณจะมี action อะไรกับเขาไหมเอ่ย แปดดาบ มีไพ่สามดาบนะคะ คุณจะมี action อะไรกับเขาไหมเอ่ย แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้า action ของคุณมันไม่ได้หวือหวาอะไรเนาะ อืม คุณเองก็พยายามที่จะรักษา รักษาฟอร์มของตัวเองเหมือนกันนะ ราชาดาบนะคะ Magician คุณเป็นคนที่เวลาที่คุณเข้าหา คุณจะไม่ได้เข้าหาเขาแบบตรงๆ คุณจะเลือกวิธีการเข้าหาเพื่อ recheck เพื่อตรวจสอบความรู้สึกของเขามากกว่า แล้วก็ดูพฤติกรรมของเขาด้วยเนี่ย แปดดาบ ถึงแม้ว่าคุณน่ะอยากจะชัดเจน อยากจะเข้าหาเขามากเท่าไหร่นะคะ แต่คือตัวคุณก็ระวังตัวเหมือนกัน ฉะนั้นบทสนทนาของคุณระหว่างคุณกับเขา มันก็เลยดูเหมือนแบบ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเยอะหรือเปล่า สองไม้อะ มันเป็นการสื่อสาร ในลักษณะ เอ่อ คนปกติทั่วไปธรรมดา แต่มันเป็นการสื่อสารที่ ที่บ่อยขึ้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้มีเชิงหวือหวาอะไรเยอะเลยอะค่ะ แล้วมันไม่ได้ สามารถแปลเป็นรหัสได้ว่าคุณชอบเขา มันไม่ใช่เป็นการสื่อสารตรงๆแบบนั้นน่ะ แต่ถามว่าข้างในอะคุณมีใจให้เขาไหม มีนะ แปดดาบ สามดาบอะ มัน มันมาพูดถึงความรู้สึกที่เก็บเอาไว้อะ เออ แต่ว่าไม่สามารถสื่อสารออกไปตรงๆได้เนี่ย Magician คือการเลือกที่จะสื่อสารว่าคุณจะแสดงมันออกมาในรูปแบบไหน อืม คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมาในรูปแบบ รู้สึกรักตรงๆอะไรเงี้ย แต่มัน มันเหมือนเป็นความฉลาดทางด้านที่คุณจะสื่อสารให้ ให้คุณกับเขาอะมันมีบทสนทนากันอยู่ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ความตรงไปตรงมาในการ บอกรักก็ตาม แต่มันอาจจะเป็น เอ่อ การสื่อสารแบบห่วงใยใส่ใจแบบนี้มากกว่านะคะ ก็สรุปเลยว่าคุณกับเขาเนี่ย <chuckles> ไม่ได้มีความชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ คุณเองก็ไม่ได้เปิดทาง ให้เขารับรู้ตรงๆอะ ซึ่งเขาเองก็มองว่าคุณไม่น่าจะคิดอะไรกับเขาอะ เขาก็มองว่าคุณแค่แบบมาแบบ friendly เฉยๆนะคะ เขาก็เลย อาจจะต้องแบบดูคุณไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ย เขายังมองเห็นในมุมของความเป็นมิตรอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างจะมีความรู้สึกที่มันมีใจตรงกันหรือมีใจที่ชอบกันนะ เออ แต่การสื่อสารมันไม่ได้ตรงประเด็นขนาดนั้นที่พอจะรับรู้ได้ว่าคุณกับเขาอะ รู้สึกเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือมันแอบชอบพร้อมกันหรือแอบชอบเหมือนๆกัน แต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีใครกล้าที่จะนำเสนอออกมาก่อนเท่านั้นเอง มาดูนะคะ นอกจากธาตุดินแล้วอะ เขามีคนอื่น ที่มีผลต่อใจเขาอีกไหม นอกจากธาตุดินแล้วอะ เขามีคนอื่นที่มีผลต่อใจเขาอีกไหม ธาตุดิน เก้าดาบนะ สองดาบนะคะ เก้าดาบ สองดาบ เขามีคนอื่นอีกไหม ที่มีผลต่อใจเขา ไม่น่าจะมีนะธาตุดิน คือก็น่าจะมีคุณแค่คนเดียวอะ Hermit เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงจะตาย แล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเปิดใจให้ใครง่ายๆด้วยนะ คุณอาจจะเป็นบุคคลที่เขาเคยชอบ หรือคือคนที่รู้จักกันเนาะ รู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ย อืม ฉะนั้นกวางมองว่าเขาไม่น่าจะมีใครที่จะเป็นอิทธิพลต่อใจเขาเลย นะคะ แล้วเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ คนคนนี้ดูจากไพ่เนี่ย มันเหมือนอะคุณอะอยู่ในความคิด อยู่ในความทรงจำ อยู่ในความรู้สึกของเขา นะคะ สี่ไม้ อาจจะมีการสืบการส่องธาตุดินบ่อยๆด้วย แล้วก็มีไพ่ Hermit นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือเขาเองก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เช่นกันเนี่ย Hermit อืม แสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่แบบ รู้สึกกับใครง่ายๆนะ นอกเสียจากว่า เออ เขา เขาเคยชอบคุณมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า หรืออาจจะเคยแบบเป็นความสัมพันธ์เก่าแก่ ความสัมพันธ์ที่มันยาวนานมากอะ แล้วมันไม่เคยถูกพัฒนาไปมากกว่าเนี้ย แล้วมันอาจจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งไหม ขอดูไพ่สี่ไม้เท้าหน่อยค่ะ สี่ไม้เท้า ราชินีไม้เท้านะคะ จริงๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะอยู่นะคะ แต่สี่เหรียญมาบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดที่จะมีใครต่อใครเข้าหานะ แต่เขาก็ปิดประตูได้อะ เขาก็ไม่ ไม่ได้เป็นคนที่หว่านเสน่ห์ไปทั่วนะ คนคนเนี้ย เขามีเสน่ห์ในตัวเอง แต่เขาไม่ได้หว่าน เขาเป็นคนไม่ได้หว่านแหนะ ธาตุดิน ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะโฟกัสที่ใครอะ เขาก็จะโฟกัสที่คนนั้นโดยที่เขาไม่สนใจทางเลือกอื่นที่เข้ามานะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่า เขามองคุณในอนาคตเป็นยังไงคะ ธาตุดิน เขามองอนาคตระหว่างคุณกับเขาไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์เนี้ย เขามองแบบไหน The Sun เขาอยากให้มันเป็นไปได้นะ Chariot เขามองยังไง Hangman โอ้โฮ เขาซีเรียสอะ เขาคิดมาก เขาอยากให้มันชัดเจนขึ้นน่ะค่ะ สามถ้วย อยากให้คุณกับเขารู้จักกันมากขึ้น อยากให้มันมีความเป็นไปได้มากกว่านี้ อยากเรียนรู้ อยากใส่ใจ ไม่อยากค้างคา อยากพัฒนาความสัมพันธ์ เออ เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ คืออยากพัฒนาให้ ให้มันรู้จักแล้วก็สนิทไปอีกในระดับหนึ่ง ประมาณว่าเขาก็ไม่ได้เรียกร้องที่อยากจะเป็นแฟนกับคุณอะไรในเร็วๆนี้นะ แต่เขาอะคาดหวังนะคะ ให้ความสัมพันธ์อะมัน มันถูกพัฒนาไปได้จริงๆ เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากัน บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ แปดไม้เท้า บทสรุป หนึ่งเหรียญ มีโอกาสพัฒนาด้วย เนี่ยเหมือนคุณอยู่ใน connection ความสัมพันธ์กันมานานเนี่ย แปดเหรียญ มีโอกาสพัฒนานะ อืม มีไพ่ Death มีโอกาสจบวงจรความสัมพันธ์ที่มันค้างคา เนี่ย Tower ห้าดาบ อะไรก็ตามที่ ที่มันค้างคากันมานานนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่พลัดพรากอะ มันเป็นไพ่สิบเหรียญแหละ เหมือนมันเป็นวงจรที่คุณกับเขาอาจจะมีการพลัดพรากนะ หรือมีเกณฑ์พลัดพรากกันก่อนไหมอะ เออ แต่ว่ามันมีแรงดึงดูดอะ เห็นเปล่า สองเหรียญเนี่ย แปดไม้ เอ๊ะ แปดไม้ มันมาพูดถึงไพ่ของแรงดึงดูด หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ คือความมั่นคง หรือถูกดึงดูดให้เข้ามา ให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือถ้าคุณเคยเป็นเพื่อน เคยเป็นแฟนเก่า เคยเป็นความสัมพันธ์เก่าก่อนหน้านั้นนะ กวางมองว่ามันยังมีแรงดึงดูดกันอยู่ นะเนี่ยเพื่อมาสานต่อเรื่องราวที่ค้างคา Death คือการจบวงจรเก่าๆ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่พลัดพรากความสัมพันธ์นะเห็นปะเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ถูกพลัดพรากแล้วสุดท้ายถ้าคุณนะคะ ทั้งคู่อ่ะเคยอยู่ในวงจรที่เคยจบความสัมพันธ์มาก่อน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีจังหวะโอกาสหรือถูกพรากมาก่อน ถ้าผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วมันเป็นไพ่สิบเหรียญนะ มันคือการได้กลับมาอยู่ร่วมกันนะเนี่ย อืม สุดท้ายแล้วมันเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ บางทีการพลัดพรากนั้นอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรกับชีวิต หรือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตเพื่อวนกลับมา เนี่ย เพื่อวนกลับมามั่นคงในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นเป็นชาวพิจิกนะคะ เห็นเป็นชาวกรกฎ เห็นเป็นชาวกันย์ อ่า เห็นเป็นชาวราศีเมษ เห็นเป็นชาวราศีมีนนะคะ เห็นเป็นชาวราศีพฤษภนะ เห็นเป็นชาวตุลค่ะ แล้วก็ โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีหรือธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย